สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะนำเสนอโครงงานเรื่องเลือดเทียมจำลองสำหรับการสาธิตทางการแพทย์ค่ะ
สมาชิกในกลุ่มพวกเรามีดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jutamas สอนสนิทค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนทิชาผ่องใสค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริกัญญาวงศ์เพชรค่ะ
โครงงานนี้นะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเลือดเทียมจำลอง ที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงเลือดจริงมากที่สุด เพื่อใช้ในการสาธิตทางการแพทย์ และการเรียนการสอน โดยทดลองผสมส่วนประกอบที่มีความปลอดภัย จากนั้นทดสอบคุณสมบัติค่ะ โดยคุณสมบัติที่เราทดสอบนะคะ ได้แก่ การไหลผ่านกรวยมาตรฐาน การกระเซ็นเมื่อหยดลงบนพื้นผิว ค่าสีที่ได้จากภาพถ่าย และความสามารถในการซักออกจากผ้าค่ะ
เลือดเป็นของเหลวที่มีบทบาทสำคัญต่อการดำรงชีวิต และมักถูกนำมาอธิบายหรือสาธิตในวิชาการแพทย์ ชีววิทยาและการปฐมพยาบาล อย่างไรก็ตามการใช้เลือดจริงมีข้อจำกัดด้านความปลอดภัยและการปนเปื้อน โครงงานนี้จึงมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาเลือดเทียมจำลอง ที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงเลือดจริงมากที่สุด โดยใช้วัสดุที่มีความปลอดภัยและหาได้ง่าย เพื่อใช้ในการสาธิตหรือการเรียนการสอนค่ะ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสร้างสูตรเลือดเทียมจำลองจากวัสดุที่ปลอดภัยและหาได้ง่าย สอง เพื่อเปรียบเทียบผลของสัดส่วนส่วนผสมต่อคุณสมบัติเลือดเทียมได้แก่ สีความหนืดการกระเซ็นและการซักออก สาม เพื่อหาสูตรที่เหมาะสมสำหรับใช้ในการสาธิตทางการแพทย์ค่ะ
วิธีการดำเนินงาน วัสดุและอุปกรณ์ หนึ่ง น้ำสะอาด สอง ไซรัปข้าวโพด สาม กลีเซอรอล สี่ ผงโกโก้ ห้า สีย้อมอาหารสีแดง หก แซนแทนกับ เจ็ด น้ำยาล้างจาน แปด กรวยพลาสติก เก้า ไซริง สิบมิลลิลิตร สิบ ช้อนตวง สิบเอ็ด แก้วตวง สิบสอง ผ้าฝ้ายขาว สิบสาม กระดาษขาว สิบสี่ โทรศัพท์พร้อมแอปอ่านค่า อาร์ จี บี เอช เอส วี สิบห้า นาฬิกาจับเวลาค่ะ ขั้นตอนการทดลอง หนึ่ง เตรียมสูตรเลือดเทียมอย่างน้อยสามสูตร โดยปรับสัดส่วนกลีเซอรอลและไซรัปข้าวโพด สอง เติมสีย้อมอาหารและผงโกโก้จนได้สีขาวเลือดจริง สาม วัดเวลาไหลโดยตวง สิบมิลลิลิตร ผ่านกว่าจับเวลาการไหลจนหมด สี่ วัดการกระเซ็นโดยหยดจากความสูง ห้าสิบ เซนติเมตร ลงบนกระดาษขาว วัดรัศมีและนับจำนวนหยดดาว ห้า วัดสีโดยถ่ายภาพหยดบนกระดาษขาว ภายใต้แสงคงที่แล้วอ่านค่า อาร์ จี บี เอช เอส วี หก ทดสอบความสามารถในการล้างออก โดยหยดเลือดเทียมลงบนผ้าฝ้าย ซักด้วยน้ำสบู่ สามสิบ วินาที แล้วให้คะแนน หนึ่งถึงห้า เจ็ด บันทึกผลและทำซ้ำการทดลองอย่างน้อย สาม ครั้งต่อสูตรค่ะ
จากผลการศึกษานะคะ พบว่าโครงงานนี้สามารถสร้างเลือดจำลองจากวัสดุและอุปกรณ์ที่ปลอดภัยและหาได้ง่าย โดยสูตรที่ดีที่สุดนะคะ คือสูตรที่ผสมไซรัปข้าวโพดและกลีเซอรอลในปริมาณปานกลาง ร่วมกับสีผสมอาหารและผงโกโก้ในปริมาณที่เหมาะสม จะให้คุณสมบัติที่ใกล้เคียงเลือดจริงได้มากที่สุด สามารถนำมาสาธิตทางการแพทย์และการศึกษาได้ค่ะ
ข้อเสนอแนะ หนึ่ง สามารถปรับสูตรเพื่อให้เกิดการจับตัวคล้ายลิ่มเลือด โดยใช้โซเดียมอัลจิเนตและแคลเซียมคลอไรด์ สอง สามารถต่อยอดทำระบบหลอดเลือดจำลอง โดยใช้สารซิลิโคนและปั๊มน้ำ สาม ควรทดสอบความทนทานของสีเมื่อเก็บไว้ระยะเวลานานค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ